ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศราญนิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง รอยตราสามีคืนเดียว ประพันธ์โดยวรดร ให้เสียงบรรยายโดยพิศราญ บทที่ 15 สมาชิกในบ้านเมฆาไกรยกเว้นอันนา เก่งกาจนั่งหน้าตึง มีไพลินนั่งยิ้มเจือนๆอยู่ด้านข้าง เสียงอันนาหัวเราะลั่น เพราะกำลังถูกใจกับของฝากกองมหึมาที่มัทนาขนมาประเคน มาดามจางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ นางชี้ชวนให้อย่างดูอากัปกิริยาของหลานชาย จนลืมสนใจสีหน้าของบิดามารดาของเมรี หรืออีกนัยหนึ่ง นางกำลังแสร้งไม่รับรู้ เมื่อวัตถุประสงค์ของมัทนา คือการมาเจรจากับคนในบ้านเมฆาไกรทุกคน อันอันไม่เคยมีของเล่นแบบนี้เลย คุณตาดูสิครับ หุ่นยนต์ตัวนี้พูดได้ด้วย อันนาวิ่งหน้าตั้งเข้าไปหาเก่งกาจมือป้อมๆยกชูหุ่นยนต์ตัวใหม่เอี่ยมให้ญาติผู้ใหญ่ได้เห็น เก่งกาจกดมุมปากจนบิด เขาสูดลมหายใจแรงๆ พยายามสะกดความไม่พอใจเอาไว้ภายใน อันอันไปเล่นตรงนู้นก่อนลูก ขอตาคุยกับแขกสักครู่ มือเหี่ยวๆยกขึ้นลูบผมเปียกๆบนศีรษะหลานชาย พร้อมกับชี้นิ้วไปที่มุมห้อง ครับผม อันนาเดินกลับไปนั่งเล่นที่เดิม ความสนใจของเด็กชายอยู่ที่กองของเล่นชิ้นใหม่ จนหมดความสนใจผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ในห้องรับแขก ว่ามาเถอะคุณ ต้องการอะไรจากเรา เก่งกาจเปิดฉากถาม เขารู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล มัทนาไม่ได้ตอบ เธอยื่นนามบัตรของตัวเองให้กับเจ้าของบ้าน แล้วก็นั่งนิ่งๆ การ์ดสีขาวกรอบทองระบุตัวตนของมัทนา นางไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต แต่นามสกุลของนางการันตีถึงความร่ำรวย มัทนา อัศวเทพจาง เก่งกาจเหงื่อตก เขาวางนามบัตรสุดหรูลงที่เดิม ผินหน้ามองไพลินที่สีหน้าซีดเซียวไม่แพ้กัน เมื่อสมาชิกทุกคนในบ้านเมฆาไกรรู้ดี คนนามสกุลจางเกี่ยวข้องอะไรกับเมรี คงไม่ต้องพูดใช่ไหมคะ อีฉันต้องการอะไร มาดามจางเอ่ยเสียงนิ่งเย็น นางทอดสายตามองอันนาที่นั่งเล่นอยู่มุมห้องด้วยสายตาอ่อนโยน ก็พอรู้ครับ แต่เราคงไม่ยินดีที่จะยกอันนาให้ใคร อันนาเป็นหลานของผม เป็นหลานผมมา5 ปีโดยที่ไม่เคยมีญาติสนิทคนอื่นร่วมด้วย เราเลี้ยงเขามาอย่างดี และไม่เคยคิดว่าจะต้องพึ่งพาใคร ชายสูงวัยที่มีศักดิ์เป็นตาเอ่ยเสียงแข็ง นั่นเป็นเพราะทางอีฉันไม่เคยรู้ มาดามแยง นางไม่เคยรู้การมีตัวตนของอันนา เพราะหากนางรู้มันจะต้องไม่เป็นแบบนี้ มันก็พูดยากนะครับ ความจริงก็ไม่มีทางปฏิเสธได้ แต่โปรดฟังคำขอร้องผมสักหน่อยเถอะ เพื่อชีวิตที่บริสุทธิ์ของเด็กคนหนึ่ง ผ้าขาวคือตัวบ่งชี้ถึงความสะอาด เราจะเอาสีอื่นๆสาดใส่ผืนผ้าสะอาดนั้นทำไมล่ะครับ ปล่อยให้มันเป็นผ้าขาวๆไม่ดีกว่าหรอ อันนาเปรียบเหมือนความบริสุทธิ์เขาไม่จำเป็นต้องรู้ที่มาที่ไปของตัวเอง หากจางจะยอมถอย แล้วปล่อยให้อันนาเติบโตขึ้นมา โดยไม่ต้องรู้ความจริงที่แสนเจ็บปวดนั้น แต่อันอันเป็นส่วนหนึ่งของจางเหมือนกันนะคะ เขามีสิทธิ์รู้เหมือนกันนี่ ต้องไม่ใช่ตอนนี้ครับ รอให้เขาโตก่อน ผมจะเป็นคนบอกเขาเอง ทางเราไม่เคยคิดที่จะปิดบัง เพียงแต่มันยังไม่ถึงเวลา คุณผู้หญิงก็รู้ดีนี่ครับ ฐานะอย่างเราครอบครัวของคุณคงไม่เต็มใจต้อนรับ เก่งกาจชี้แจง ชื่อเสียงเรื่องความถือตัวของมังกรเฒ่าอรันในแวดวงธุรกิจใครๆก็รู้ดี เขาไว้ตัวและทะนงในเกียรติของตนเอง คงไม่มีวันให้ประวัติตระกูลแสนยาวนานของเขาต้องมาด่างพร้อย เพราะคนนอกที่ไม่เต็มใจต้อนรับ <laughs> มัทนาถอนใจแรงๆ ความจริงข้อนี้นางรู้แก่ใจดี อรันตั้งป้อมรังเกียจ แม้จะรู้เต็มอกว่าอันนามีสายเลือดของจางกึ่งหนึ่ง ชายชราผู้นั้นก็ยังไม่วายค่อนขอด เขาแสดงออกถึงความไม่เต็มใจ และคงเป็นเช่นนั้นอีกแสนนาน เมื่อนางเองก็รู้นิสัยของสามีดีข้อนั้นอีฉันรู้ค่ะ เลยหาทางแก้เตรียมไว้ อันนาเป็นลูกของอีธาน เขาควรมีเอี่ยวกับจาง แต่มันติดขัดอย่างที่คุณรู้ ดังนั้น ในฐานะที่อีฉันเป็นย่า อีฉันจะรับเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง โดยให้ใช้นามสกุลเดิมของอีฉันแทน อันนาจะได้มีสิทธิ์ในส่วนที่เขาควรได้คนเป็นตาแอบเบ้ปาก หากตะกิดตะขวางใจ ไม่เต็มใจต้อนรับอันนาขนาดนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เมฆาไกรของผมก็ไม่ได้ขี้เหร่จนอันอันจะห้อยไว้หลังชื่อไม่ได้นี่ครับ ในเมื่อเขาใช้นามสกุลนี้มากว่า5 ปี เก่งกาจเปรย ใจเย็นๆค่ะคุณไพลินกระซิบปราม เมื่อดูเหมือนว่าความเห็นของแต่ละฝ่ายจะไม่ตรงกัน อีฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น แค่อยากให้อันนามีสิทธิ์ในส่วนที่เขาควรมี มาดามจางพยายามชี้แจง คุณเห็นอันนาขาดอะไรไหมคุณนาย เก่งกาจกล่าว เขายิ้มเย็นใส่ตามัทนา เมื่อเขาและเมรีไม่เคยทำให้อันนารู้สึกขาดแคลน แม้จะไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้า แต่ความรักที่เขามีให้อันนาไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร มาดามจางเถียงไม่ออก เท่าที่นางเห็น และต้องยอมรับ ครอบครัวเมฆาไกรเลี้ยงอันนามาได้แบบดียิ่ง เด็กชายที่ขาดบิดาไม่รู้ว่าใครคือพ่อ เขากลับร่าเริงและว่าง่าย มีความเฉลียวฉลาดอยู่ในตัว สมกับเป็นสายเลือดมังกรเราขอรับความหวังดีของคุณนายด้วยใจ เก่งกาจยิ้มเย็นชา พอเข้าใจความคิดของบุตรสาว เมื่อเวลานี้ท่านเองก็รู้สึกเจ็บแปลบในใจ ไม่ต่างกับที่เมรีรู้สึก ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน คนบางคนก็ยังจมอยู่ในวัฒนธรรมเก่าๆ เขายกตัวเหนือคนอื่น เพียงแค่คิดว่าตนเองมีดี โดยหารู้ไหม โลกมันล้ำหน้าไปไกล ไม่มีใครเก่งกว่าใคร ทุกคนเท่าเทียมกันหมด เมื่อแต่ละคนมีคุณค่าในตัวตนแตกต่างกันไป แต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้กลไกโลกเคลื่อนที่ได้ หาใช่คนร่ำรวยเท่านั้นที่เป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ให้โลกหมุนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่ว่าจะหาบเร่ริมถนน คนกวาดขยะหรือนายธนาคารใหญ่ ทุกคนมีหน้าที่ แม้จะต่างกันที่ความเป็นอยู่ แต่ทุกคนที่กล่าวถึงคือมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบเดียวกัน เกื้อกูลกันในจุดที่มองไม่เห็น แต่ พอเถอะครับคุณนาย เราไม่ได้ต้องการเงินหรืออะไรจากคุณนายเลย เราอยู่กันได้โดยไม่ขัดสน เก่งกาจพยายามอธิบาย เงินไม่ใช่ทุกสิ่งในชีวิต แม้เงินจะเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิต แต่คนเราต้องการแค่กินอิ่มนอนหลับ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ คือของนอกกาย ที่มีหรือไม่ก็ได้ อันนายังเยาว์วัยเกินกว่าจะต้องการความสะดวกสบายเหล่านั้น ดังนั้นอะไรที่เป็นความฟุ่มเฟือย เก่งกาจจึงพยายามชี้แจงให้อันนารับรู้ เด็กหัวไวอย่างอันนารับรู้และปฏิบัติตามมาโดยตลอด เขาจึงไม่อยากให้มัทนามาเปลี่ยนแปลงให้อันนากลายเป็นเด็กเห่อวัตถุนิยม เหมือนลูกหลานคนรวยที่โดนสปอยจนเคยตัว เอะอะก็ร้องไห้โยเยหากถูกขัดใจ อิฉันแค่หวังดี มัทนากล่าวเสียงอ่อน ความปรารถนาของเธอแค่อยากให้อันนาได้รับการยอมรับ แต่ความต้องการที่เธอหวังไว้นั้น ดูเหมือนมันจะยาก เมื่อสามีสุดหัวแข็งตั้งท่ากันสุดตัว แถมคนรอบตัวของหลานชายก็พยายามโน้มน้าวให้นางเปลี่ยนใจ เราทราบครับว่าคุณนายหวังดีกับอันอัน แต่บางครั้งความหวังดีนั่นอาจทำร้ายคนที่เรารักก็ได้ หากอันนาถูกกระแสสังคมโจมตี เด็ก5 ขวบอย่างเขาจะเป็นอย่างไร เมื่อเรื่องราวก่อนเขาเกิดถูกตีแผ่ มันคงทำให้โลกแสนสดใสของอันนากลายเป็นสีหม่นลง รอให้อันนาโตกว่านี้เถอะนะครับ ผมจะบอกเขาด้วยตัวเอง ในช่วงหน้าสิวหน้าขวาน มัทนารู้ว่าอรันไม่มีทางอ้าแขนรับหลานชายนอกสกุล ดังนั้นนางควรเฝ้าดูอยู่ห่างๆและรอจังหวะ อิฉันไม่ได้ยอมแพ้นะคะ อิฉันแค่หวังดีกับอันนา และรอเวลาที่เหมาะกว่านี้ มาดามจางยิ้มอ่อนๆ นางยอมถอยไม่ใช่เพราะแพ้ นางแค่ถอยหลังไปรอจังหวะ มัทนาให้สัญญา นางจะทำให้อรันยอมรับอันนา แบบที่เขาไม่กล้าตุกติก อีธานเดินผิวปากเข้าบ้าน เขาควงกุญแจในมือเป็นวงกลม อารมณ์ดีเสียจนจังหวะก้าวเดินของเขายังเหมือนการเต้นรำ อารมณ์ดีอะไรขนาดนั้นวะไอ้แสบ เสียงแข็งๆเอ่ยทัก อีธานชะงัก เขากวาดตามองหาแล้วจึงยิ้มกว้าง เมื่อมองเห็นบิดานั่งหน้าหงิกอยู่มุมห้อง ในมือท่านมีหนังสือเล่มใหญ่ที่อรันคงใช้อ่านฆ่าเวลา เขามองหามารดา แต่กลับไร้เงาของนาง เพราะธรรมดามาดามจางจะปรนนิบัติสามี ไม่เคยห่างไปทางไหน หากเห็นบิดาที่ไหน ไม่ใกล้ไม่ไกลต้องเห็นมัทนาด้วย แม่ละป๋า อีธานถาม หย่อนก้นลงนั่งเยื้องกับเก้าอี้ที่บิดานั่งพักอยู่ ไม่รู้ ไม่เห็นตั้งแต่เช้า ฉันใกล้บ้าแล้วแกรู้ไหมไอ้แสบ แม่แกเล่นสงครามประสาทกับฉัน ไม่สั่งงานไว้ ฉันเลยไม่มีข้าวกิน งานบ้านที่ไร้นายหญิงสั่งการ คนงานที่เคยตัวเลยไม่รู้ว่าควรทำอะไร อรันฉุนจนอยากจะโวย แต่คนที่ท่านอยากโวยกลับไม่เห็นหน้า หืม แม่ไม่อยู่ แล้วแม่ไปไหนล่ะ แกถามฉันแล้วฉันจะไปถามใคร ว่าแต่แกไม่ทำงานหรือไงฮะ มังกรเฒ่าขมวดคิ้ว เขาเพิ่งฉุกใจ บุตรชายเสื้อผ้ายับยุ่ง เหมือนกับว่าไม่ได้ทำงานทำการ มันเป็นชุดไพรเวท หาใช่สูทเรียบกริบ ป๋า กี่โมงกี่ยามแล้วครับ ใจคอจะให้ผมทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือยังไง อีธานเถนสุดฤทธิ์ดีที่เป็นช่วงเวลาเย็นย่ำบิดาจึงไม่มีทางจับได้ วันนี้เขายังไม่ได้ไปเหยียบที่ทำงานเลย อย่างก็หายหัว มันเลยทำให้เขาเซ็ง จนต้องหาเรื่องออกมาปลดปล่อยความอึดอัด และนั่นกลับเป็นเรื่องดี เพราะมันทำให้เขาเจอกับเมรี อรันมองบุตรชายตาขวาง อีธานพูดไปยิ้มหัวไป เหมือนเจอเรื่องอะไรดีๆมา อย่าบอกนะว่า อรันเรียบเรียบเคียงเคียง ขอตัวก่อนนะป๋าเหนื่อยแล้วก็ร้อนเป็นบ้า ผมไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวผมลงมาคุยด้วยครับ อีธานรีบขอตัว เขาอยากไปนอนนึกถึงเมรี เมื่อรสหวานซ่านที่เพิ่งริมรสมา มันเปี่ยมสุขจนอยากจะนอนนิ่งๆ แต่เมรีดันหนีกลับช่วงที่เขาหลับสนิทเสียได้ อะไรของมัน อรันบ่นพึม หน้าบุตรชายขึงตึง แต่แววตาของอีธานกลับแพรวพราวจนท่านนึกฉงน มัทนาเดินลากขากลับมาบ้าน นางพกความผิดหวังกลับมาด้วย เมื่อความต้องการของนางไม่ได้สมความต้องการ แต่นางก็เข้าใจคนในครอบครัวเมคาไกร ความคิดของเขาล้วนแต่เป็นความจริง อันนาอายุแค่4 ปี เด็กเกินกว่าที่จะมารับรู้เรื่องวุ่นวาย นางคงต้องหาทางจัดการให้เรียบร้อยทำให้สามียอมรับอันนาแบบเต็มใจ ในเมื่อเขาเป็นส่วนหนึ่งของจางเช่นกัน ออกไปช้อปปิ้งมาแล้วคุณนาย อารันเอ่ยทักระหว่างที่มัทนาเดินผ่านห้องรับรองแขกกลางบ้าน เขากำลังนั่งเอนเอนนอนดูรายการในจอทีวีขนาดใหญ่ แบบคนว่างงานทั่วไป เปล่าค่ะ มัทนาตั้งใจจะเดินเลย นางจะทำให้สามีรู้ถึงความเฉยชา แต่เมื่อคิดอีกที การใช้วิธีนั้นไม่ได้ผลกับคนหัวแข็งอย่างอรัน หนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่ง เขารังเกียจชาติกำเนิดของอันนา ที่เด็กน้อยมีมารดาเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา นางก็จะทำให้อรันรู้ว่า ไม่ว่าคนธรรมดาหรือคนร่ำรวย ทุกคนเป็นคนเหมือนเหมือนกัน วัดกันที่ฐานะไม่ได้ เพราะมันต้องวัดกันที่ความดีกับการประพฤติตนน้องเอาของเล่นไปแจกเด็กมา เห็นแล้วมีความสุขค่ะ เด็กๆเวลาได้ของเล่น เขาจะดีใจจนยิ้มแก้มปริ นางกล่าวด้วยท่วงท่าสบายๆ ทิ้งตัวลงนั่ง แซงทำเป็นรื้อค้นกระเป๋าสะพาย ไม่ได้สนใจสามีเหมือนเคย คุณนายไม่สั่งงานคนที่บ้าน รู้ไหมผมหิวแทบตาย อารันบ่น เขาถอนหายใจแรงๆกับความเฉยชาของภรรยา อ๋อเหรอคะ มาดามจางคราง นางไหวไหล คุณอยากทานอะไรก็สั่งคนงานเอาสิคะ น้องมีเรื่องให้ทำเยอะแยะ บางทีอาจจะลืม นางตอบแบบขอไปที ช่วยกระเป๋าสะพายขึ้นมาถือ แล้วจึงเดินเชิดหน้าจากไป ปล่อยให้สามีนั่งอ้าปากค้างอยู่ที่เดิม อะไรอ่ะ กลับมาก่อนคุณนาย เรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ อารันโวยวาย มาดามจางจึงหมุนตัวกลับมา เธอหยุดยืนเลิกหัวคิ้วขึ้นสูง พลางยิ้มอ่อนๆมุมปาก น้องไม่ใช่คนรับใช้ค่ะ อยากได้อะไรคุณก็บอกเขาไปสิ น้องกำลังยุ่ง นางสะบัดหน้ากลับไปหลังพูดจบ เดินจากที่ตรงนั้น พร้อมกับแอบยิ้มขันที่สามีถึงกับอึ้งกิมกี่ ชายสูงวัยถอนใจ รำพันเสียงอ่อนล้า ความเฉยชาที่ได้รับจากภรรยา มันมากเกินจะทน เด็กนั่นทำให้คุณนายลืมผมงั้นเหรอ เสียงแหบปราเปรยเบาๆ เขาพยายามหาข้อบกพร่องของตนเอง เรื่องความคิดไม่ตรงกันนั้น มันเกิดขึ้นหลายครั้งในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่ไม่ร้ายแรงเท่ากับครั้งนี้ มัทนาถึงกับเลิกสนใจเขา หันไปทุ่มเทให้กับเด็กคนนั้นแทน เด็กนั่นจะเป็นเด็กแค่ลูกนอกสมรสของไอ้แสบแค่นั้นแหละ ถ้าผมยังอยู่ อรันเปรย เขาไม่มีวันยอมให้คนนอกเข้ามาทำให้ชื่อเสียงจางเสื่อมเสียน่าเบื่อ น้องไม่เคยคิดว่าคุณจะเจ้ายศเจ้าอย่างขนาดนี้ หลานทั้งคนยังไม่ยอมรับ มัทนาบ่น นางทรุดนั่งบนโซฟากลางห้อง ล้วงโทรศัพท์มือถือส่วนตัวขึ้นมาสไลด์หน้าจอ พินิจพิเคราะห์ความน่ารักน่าเอ็นดูของหลานชายด้วยความสุขล้นใจ ถึงคนที่เมคาไกรจะไม่ยอมให้นางเปิดเผยความเป็นจริงให้อันนารู้ แต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้กีดกันนาง นางยังได้ใกล้ชิดได้ชื่นชมหลานชาย แม้จะอยู่ในฐานะคนนอก แต่ก็ยังดีกว่าคนแก่บางคนแถวนี้ ที่ทำได้แค่นั่งอมทุกข์ ทำไมนางจะไม่รู้ อรันไม่ได้รังเกียจอันนาจริงๆหรอก เพียงแค่เขาแบกอีโก้ไว้บนไหล่ทั้งซ้ายและขวา โดยไม่คิดจะปล่อยวาง เลือดเนื้อเชื้อไขของอีธานทั้งคน เขาแซงทำเป็นไม่สนใจใยดี แต่นางรู้ อรันเองก็คงอยากชื่นชมอันนาใกล้ๆ เพียงแต่เขายังทำใจยอมรับไม่ได้ เวลาจะช่วยให้คุณยอมรับหลานได้ค่ะ ว่าแต่ไอ้แสบจะเอาไงกับแม่ของลูกล่ะ มัทนาบ่นพึมความไม่เอาไหนของบุตรชาย เขากอดความโสดไว้แนบอกจนอายุอานามล่วงเลยมาเกือบถึงวัยกลางคน แถมมีลูกชายที่โตเกือบเป็นหนุ่ม อีธานก็ยังทำตัวเป็นพ่อพวงมาลัย ไม่ยอมมีครอบครัวสักที เหมือนอีธานจะรู้ เสียงเคาะประตูหน้าห้องทำให้มัทนาหลุดออกมาจากภวังค์นางขมวดคิ้วจ้องมองประตูแต่ไม่ได้ขยับตัวแม่ ประตูถูกดันจนเปิด บุตรชายที่มัทนาบ่นถึงโผล่หน้ามา พร้อมกับส่งยิ้มประจบ อยู่บ้านหรือ หายหัวไปไหนมาล่ะ แม่ไปหาที่บริษัทไม่เห็นอยู่ หลังจากแวะไปหาอันนา โดยขนขนมของเล่นไปประเคนให้หลานชายมา มัทนาแวะที่จางไทกรุ๊ปแต่กลับไร้เงาของบุตรชาย แม้แต่หยางกาดคนสนิทของเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าเจ้านายตัวแสบหายหัวไปแห่งหนใดไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับ อีธานตอบเสียงแผ่ว เขาทิ้งตัวนั่งใกล้ๆมารดา เอนตัวลง ซุกศีรษะกับตักของนาง ประจบแม่ จะเอาอะไรหรอ มัทนาวางมือบนศีรษะทุยได้รูปของบุตรชาย แม้อีธานจะตัวโตเหมือนยักษ์ แต่เวลาที่อยู่กันเป็นการส่วนตัว ผู้ชายที่ดุดันเหี้ยมหาญกลับขี้อ้อนประหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งเลย แม่ จะทำยังไงถึงจะทำให้ป่ายอมรับทั้งอันอันแล้วก็เมรีดีละแม่อีธานข่มความอาย นาทีนี้เขามัวเยินเยอไม่ได้ ร่างกายของเขาต้องการเมรีมาแนบข้าง ไม่อย่างนั้นเขาคงหาความสุขในชีวิตไม่ได้ ต้องการแบบนั้นจริงๆ ไม่ได้ล้อแม่เล่นใช่ไหม มัทนาย้อนถาม หากความต้องการของอีธานเป็นแบบนั้น เท่ากับว่าเขาต้องการมีครอบครัว และนั่นเป็นสิ่งที่อีธานวิ่งหนีมาตลอดแม่ ชายหนุ่มลากเสียงยาวเหยียด ซุกหน้ากับตักมารดามากขึ้น เมื่อความอายแผ่กระจายเต็มหน้า เขารู้สึกว่าผิวแก้มตนเองร้อนชา เอ้า ถามจริงๆสิ หากเราล้อแม่เล่น แม่คงถูกคนบ้านนั้นแหกอก ลูกใครเขาก็รักทั้งนั้นแหละ เราน่ะทำให้เขาเจ็บช้ำอับอายมาหลายปี เขาเกลียดขี้หน้าก็ต้องทน มัทนาบ่น นางแอบบิดผิวเนื้อที่แขนซ้ายของบุตรชายด้วยความหมั่นไส้ อุ๊ย แม่ นี่ยังน้อยไปนะยะ หากแม่เป็นแม่ของแม่หนูคนนั้น แม่คงแทบจะลากบังตอมาสับหัวแก มาดามจางบ่นขรม ในฐานะที่นางเป็นผู้หญิง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะแบกความอับอายเนิ่นนานได้ถึงเพียงนี้ แถมยังสามารถเลี้ยงดูบุตรชายได้อย่างดี โดยไม่มีข้อตำหนิ ผมไม่รู้นี่แม่ ว่ามันจะลงเอยแบบนี้ ใครจะไปรู้ล่ะ ก็นึกว่าเก็บเด็กใจแตกคนหนึ่งมาเล่นสนุกสนุก อีธานไม่ได้โกหก เขากับเมรีเจอกันในสถานที่ที่ทำให้เขาคิดเช่นนั้น เพียงแต่ผลพวงของความสัมพันธ์ครั้งนั้น มันใหญ่โตจนเขาคาดไม่ถึง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ มันยิ่งใหญ่เสียจนตอนที่เขารู้ยังตระหนกอกสั่น มัทนาฟาดมือลงบนลำตัวบุตรชาย นางค้อนประหลับประเหลือกให้อีธาน พร้อมกับบ่นอุบอิบ ดูพูดเข้า ก็เพราะสันดานผู้ชายเป็นแบบนี้ไงล่ะ ปัญหาโลกแตกมันถึงได้เกิด แล้วก็รู้ว่ามันเป็นแค่ one night stand แล้วทำไมไม่รู้จักป้องกันยะ เจ็บนะครับแม่ ชายหนุ่มยกมือลูบตำแหน่งที่ถูกตีปล่อยๆ เขาแซงโอดครวญเพื่อให้มารดานึกสงสาร แค่นี้ยังน้อยไป รู้ไหมอีธาน ผู้หญิงคนหนึ่งเกิดเรื่องร้ายๆแบบนั้น เธอจะผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาได้แบบไหน คงเจ็บปวดเจียนตายเชียวแหละ มัทนาไม่อยากคิด เมรีพบเจออะไรมาบ้าง เมื่อสังคมในยุคสมัยนี้ยังไม่เปิดกว้าง หรือให้โอกาสคนก้าวพลาดเต็มร้อยนัก เมรีคงเจ็บปวดมาไม่น้อย อีธานผุดลุกขึ้นนั่ง เพราะแบบนั้นไงแม่ ผมถึงอยากแก้ไขสิ่งที่ผมทำพลาดไป มัทนาจ้องมองบุตรชาย น้ำตาของนางเอ่อเต็มสองตา แกโตแล้วจริงๆ นางคราง มือสั่นเทายกขึ้นแตะผิวแก้มอีธาน พร้อมกับลูบไปมาเบาๆ แม่ช่วยผมคิดหน่อยสิ ชายหนุ่มออดอ้อนซ้ำ ได้ มาดามจางรับคำเสียงหนักๆ นางคลี่ยิ้มแม้น้ำตาจะยังไหลริน ป่าคงโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยง แต่ทำไงได้ ผมขาดเธอไม่ได้ซะแล้ว อีธานกล่าวเสียงออดแอด ณ จุดนี้เมรีก้าวเข้ามาและทรงอิทธิพลกับเขา จนไม่สามารถอยู่โดยไร้เมรีข้างกายได้ ป่าของแกจะต้องขอบคุณแม่กับแกตอนหลังที่เราสองคนดันทุรัง เพราะอันอันน่ะเป็นลูกแก มัทนากล่าวยิ้มยิ้ม นางนึกสีหน้าสามีออกล่วงหน้า แต่เมื่อทุกอย่างผ่านไป อารันจะรับรู้ได้เอง เมื่อทุกคนไม่เคยคิดที่จะทำร้ายจาง เพราะเขาเองก็เป็นสมาชิกของจางคนหนึ่ง เรื่องน่ายินดีเช่นนี้มัวมาลังเลเพราะเกรงกระแสสังคม ใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่คนเหล่านั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ ยังไงเสีย อันนาก็คือทายาทโดยชอบธรรมของอีธาน เขาเป็นจางคนหนึ่งเช่นกัน เมรีเดินทอดน่องริมบึงน้ำ เธออับอายจนไม่มีหน้ากลับไปที่บ้าน เมื่อตัวเองเผลอทำเรื่องเสื่อมเสียซ้ำด้วยเรื่องเดิมๆกับผู้ชายคนเดิม มือเรียววางแนบเนินหน้าท้อง ความกลัวเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัว เมื่อกลัวเหตุการณ์เดิมๆจะย้อนกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเธอพลาด แต่มันเกิดขึ้นเพราะเธอเองเข้มแข็งไม่พอ เธอหลงไปกับความฉาบฉวย สายตาของอีธานทำให้ความคิดในแง่ดีของเธอหยุดชะงักกว่าจะรู้ตัวว่าสายเกินแก้ มันก็สายเกินกว่าที่จะถอยหนี เธอหลงระเริงไปกับความวาบหวาม แล้วก็ได้ทำแค่มานั่งเสียใจ หากเธอเข้มแข็งกว่านี้ เธอคงไม่หลงเล่ห์เพทุบายของอีธาน ผู้ชายที่เธอควรอยู่ให้ห่าง หยิบบ้าเมรี เธอทำอะไรลงไปรู้ตัวไหมฮะ เมรีทรุดนั่งบนเก้าอี้ริมบึง นางทอดถอนใจกับความอับโชคของตัวเอง อันอัน มามาขอโทษ เสียงแผ่วเครือดังลอดริมฝีปากอิ่มที่บวมนิดๆ หญิงสาวอับอายตัวเองที่ทำตัวเหลวไหล หลงเผลอไปกับสัมผัสแสนวาบหวามนั้น จนกลายเป็นคนไร้ค่าในสายตาคนรอบตัวอีกครั้ง เธอได้แต่หวังว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย เพราะหากเป็นเช่นนั้น ครั้งนี้เธอไม่รู้จะตอบบุตรชายยังไง เมื่อโกหกคำโตว่าบิดาของเขาทำงานไกล จนไม่สามารถกลับมาให้อันนาพบหน้าค่าตาได้ แต่แล้วทำไมเธอถึงท้อง มามา เสียงบุตรชายตะโกนเรียก เมรีรีบยกมือขึ้นเช็ดคราบน้ำตา เธอกวาดตามองหาบุตรชาย พร้อมกับความตื่นตกใจ เมื่อคนที่เดินตามหลังอันนามาห่างๆไม่ใช่ใครเลย เขาคือคนที่เธอไม่ต้องการพบที่สุดในเวลานี้ อีธานจาง ข่าวดี หนังสือเสียงรอยตราสามีคืนเดียววางจำหน่ายในเมปมาร์เก็ตแล้วนะคะ ราคา 259 บาท มีเนื้อหาแบบเข้าถึงอารมณ์กว่า และยังมีตอนพิเศษเพิ่มอีก 2 ตอนด้วยนะ อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ